สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำกันจ้ะต้มไก่ ลาบไก่ต้มไก่มาจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ โอ้ขวนกันโอ้โอ้โอ้ยังล่ะ
โอ้ย
ผักไส้ ลาบไก่พี่น้อง โอ้มีส่วนบ่ โอ้มีส่วนอยู่ มากินข้าวนำกัน อืม ลาบไก่เสร็จครับ
อืมลม
ลมลมหนาว อืมผมว่า เอาปะ อืม ลาบไก่ อืม
เนี่ยกินข้าวกับต้มไก่บ่ลูกกินข้าวกับตับบ่
อืม
เออตับอยู่ไส แน่กินบ่ลูก มาเร็วมาเร็วแม่จำป้อนเร็ว
ข้าวต้มผมบ่กิน อืม ก็เอาเรื่อง
เนื้อมันเฮาก็เอาไปลาบ กระดูกมันเฮาก็มาต้ม
อืม ไก่เครื่องตัวไก่บ้าน เรื่องที่สูงกว่า มือข่อยทั้งยกบ่ได้ ไก่บ้านแซ่บอีหลี อืม
มื้อนี้ส่งของกับพี่น้องจ้ะ
อืม ส่งเนื้อ กับหมู ไส้กรอก เมียข่อยต้มเนี่ย อ่า กี่คำก็ยังเหมือนเดิม บักหางเลยดิ ย่องเมียก็เป็น <laughs> ลาบไก่ตัวหน่อยลาบเองเนี่ย
ลาบไก่บ้านมันแซ่บแล้วพี่น้อง
เมียซอยให้ มาปรุงเอง
ลาบไก่ลาบเป็ด
เฮ็ดสูตรลาบเป็ดนะ แต่ว่าถึกสูตรเขาเจ้าบ่บุ มาล้วนกับกระเทียม มันยังบ่คาว เห็นบ่คาวบ่ หึ
ข้าว ข้าวเดียวเบิด
ข้าว อืมนี่เห็นบ่
นี่ พ่อใหญ่ใจไปไส ฮ้องหาพ่อใหญ่ใจ
หึ
อืม แซ่บพี่น้องจ๋า
ชอบมาแล้ว
กินข้าวได้เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกบ่ทันได้เซาอยู่แต่มื้อเช้า
ยัดไส้กรอกเด้อ
ซักผ้าซักหยังพร้อม ต้มไก่ก็แซ่บลาบไก่ก็แซ่บนะ อิหยังนี่ ร้องเพลงซั่นบ่
ร้องเพลง มนต์รักลูกทุ่ง อืม มันสดนำกัน
มันก็ยังก็แซ่บ
กินกับหยังก็แซ่บอื้อ
ฮะ
บ่แซ่บเด้อ
แม่ง
ซ้อ ลางอันก็บ่แซ่บเด้อ
อิหยัง อันนั้นเบิดแล้วบ่วะ
อิหยัง มันมันบ่
ขึ้นขึ้น
กินบ่โอ้ยกิน นี่เด้อ มันแซ่บทุกอันแหม ข้อยเฮ็ดแหมมันเลยแซ่บแหม ถ้าผู้อื่นเฮ็ดก็สิบ่แซ่บ มันเกินน่ะนะ
ย่องเจ้าของก็เป็น คนอีหยัง
อ๋อคือผู้อื่นเขา
มันเกิน เบิ่งผิด เบิ่งมื้อนัดหมอผิด ไปได้วันที่ยี่สิบ เกือบให้เรา
ข้อยก็ได้ยินข้อยก็ได้ยินอยู่เด้อ
บ่
ได้ยินว่า
เกือบให้เราไปวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ วันที่ยี่สิบอยู่เด้อ
ดีว่าไปเบิ่งใบนัด
หยังแค่ว่าคือว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดว่ะ เมื่อคืนนี่ก็เลยขอมึงใบ
ใบนัดดิ
อืม เอามามึงเอาเอาใบมันนัดมามึงกันนะเฒ่าว่าซั่น เกือบจะแม่นไปวันที่ยี่สิบเอ็ด
เขายี่มาจะว่าหยังเขานัดเจ้าแตะมื้อวานนี่
อืม เราสิมารีวิวเนื้อให้มึง
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีเด้อครับ